มาเริ่มกันด้วยอันดับที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือศาสนาพุทธครับ มีประชากรนับถือราว ห้าร้อยหก ล้านคนนะครับ ซึ่งประชากรที่นับถือศาสนาพุทธส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทวีปเอเชียครับ อันดับที่ สี่ นะครับ ศาสนาฮินดูครับ มีประชากรนับถือราว เก้าร้อย ล้านคนนะครับ ซึ่งประชากรนับถือส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในประเทศอินเดียครับ และเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับ มาถึงอันดับที่ สาม กันแล้วนะครับ นั่นก็คือไม่มีศาสนานะครับ ซึ่งมีประชากรที่ไม่มีศาสนาในโลกนี้ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคนนะครับ ซึ่งในทวีปเอเชียนะครับ ก็มีเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ไม่นับถือศาสนานะครับ อันดับที่ สอง ครับ ศาสนาอิสลามครับ มีประชากรนับถือราว หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านคน ซึ่งประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในตะวันออกกลางครับ และมีบางส่วนที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ได้แก่ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และบรูไนครับ เราก็เดินทางมาถึงอันดับที่ หนึ่ง กันบ้างนะครับ นั่นก็คือศาสนาคริสต์ครับ มีประชากรนับถือราว สองพันสามร้อย ล้านคนนะครับ ซึ่งประชากรกลุ่มใหญ่นับถือศาสนาคริสต์อาศัยอยู่ในทวีปยุโรป ทวีปอเมริกา ทวีปออสเตรเลียนะครับ และมีบางส่วนที่นับถือศาสนาคริสต์อยู่ในเอเชียนะครับ เช่น ฟิลิปปินส์ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ